สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับก็สวัสดี FC นะครับ วันนี้จะมารีวิวคานยกมันจากอู่เคได้ดูครับ ก็ เป็นคานยกมัน <laughs> รุ่นเก่าครับ ก็ติดตั้งจากอู่นานแล้วแหละแต่ยังใช้งานดีอยู่ ดูเมฆ ครึมๆมาเหมือนฝนจะตกอีกแล้วครับ ก็เป็นแบบธรรมดาครับผม เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ อ๋อนี่ครับมันก็เอาใส่ตะข่าย ใส่ตะข่ายแล้วก็เกี่ยวแล้วก็ยกครับ โอ้นี่แบบยกแบบสั้นๆครับไม่ได้ ดึงแขนออกครับ ใส่หกล้อเลย แบบนี้ยกขึ้นไปก็มีคนปลดข้างบนนะ แต่ถ้าไอ้แบบปลดเองนี่ ยกขึ้นไปก็กระตุกลงเลยครับ นี่ก็ติด L47 นะ โอ้ ตัวนี้เป็นใช้กระบอกเดิมครับ ใช้กระบอกของผ่านหน้าเลยอ่ะตัวนี้ โอ้ยยกสูงนะ นี่ครับถ้ามันติด ท่อก็ ต่อท่อมานิดหนึ่งเนี่ย นี่ครับ เกี่ยวข้างหนึ่งก็ได้ครับ ถ้าเงี้ยก็เนี่ยที่คนยกออกเนี่ย ใช้เอาออกข้างหนึ่งแล้วเกี่ยวข้างหนึ่งให้รถยกออกก็ได้ครับ เนี่ย หกล้อนี่ก็นี่แหละครับ ไปทางนี้แหละ เอาไปขายที่อำเภอเสริงสางครับ อำเภอเสริงสางจังหวัดโคราช นะครับ ก็ถ้าเราคิดว่าเราใช้งานมานานพอสมควรแล้วเราก็ต้อง ขันน็อตครับ มันจะมีน็อตอยู่นะมันขันน็อต เผื่อน็อตมันจะหลวมอ่ะ ตัวนี้ก็ ใช้กระบอกเดิมของผานหน้าแล้วก็ ไม่ต้องใส่ตัวแยกครับก็ใส่ control ใช้ control ผานหน้าเลย รีบหน่อยครับรีบเพราะว่าฝนมาแล้ว น่าจะเสร็จทันอยู่ครับ ไอ้รถไถไม่เป็นไรไอ้รถหกล้อนี่ อยู่กลางไร่ด้วยนี่ก็ มืดมาเลย ไม่รู้คลิปออกมาจะชัดหรือเปล่าเพราะว่าดูหน้าจอไม่เห็นอะไรครับ มืดตึบเลย เกาะแบบนั้นแหละดึงเลย ข้างหลังก็ติด ฐานขุดมันนะ นานๆนานๆจะเห็นทีครับเพราะว่าไอ้ คานยกมันนี่จะออกต่างจังหวัดซะส่วนมากครับ นี่น่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า ก็แขนมันก็ดึงออกไปอีกได้ตั้งเยอะครับแต่ว่า ใช้ประมาณนี้ผมบอก น่าจะพอดีแหละ โอ้ยถ้าฝนมานี่6 ล้อนี่ จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวรอติดตามครับ ลมเย็น เดี๋ยวฝนมาแล้ว เดี๋ยว6 ล้อออกไม่ได้ มาแล้วมาแล้วมืดตึ๊บ เอาเกือบหมดแล้วครับเหลืออยู่ประมาณห้า กองครับ นี่ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมประมาณนี้ฮะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ